สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ วันนี้ทางร้านเรามีรถเกี่ยวข้าวเป็นตัว DC 70 G ปี 57 นะคะ รถคันนี้เราทำเป็นปูปากเลดคอเลดแล้วก็เป็นสเตอร์เต็มร่อง เป็นเกลียวดันเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คสภาพให้ ยังไม่เต็ม 100% นะคะ รถสวยๆค่ะ ช่วงล่างเราเช็คให้แล้วนะ แท็กดีทั้งสองเส้นค่ะ คันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,200 ชั่วโมงนะคะ เราเปลี่ยนฝาครอบให้ใหม่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 430,000 บาทนะคะ 430,000 บาทต่อรองได้ค่ะ ทดลองขับได้ที่ร้านทอเจริญนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0899433591 0866364643 ฝาครอบมีทุกชิ้นนะคะ แต่ว่าช่างเรายังประกอบไม่เสร็จนะ ยังใส่ไม่ครบค่ะ ท่านใดที่กำลังหารถพร้อมใช้งานก็มาดูคันนี้ได้นะคะ ทดลองขับได้ต่อรองได้ค่ะ ส่งฟรี 300 กิโลนะคะ ร้านทอเจริญตั้งอยู่ที่บ้านโนนงิ้ว ตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ เบอร์โทรก็ 0899433591 โทรถามนายช่างไทยนะคะ